เนี่ยมึงนึกใหม่
เรามาจากทางไหนล่ะ
คืนนั้นนะครับผม
ตามไปแล้วใช่ไหม
ตามแล้วครับ
พี่ว่ามันตกน้ำไหมหรือว่ามันตก
ผมก็ไม่รู้ผมไม่ได้มองแล้วผมเปี้ยงทิ้งยังมั่นใจว่า
ตัวเล็กแล้วเราเราเราเป็นคนยิงเขาจริงไหมลูก
จริงครับ
เรายิงไปกี่นัดนะครับ
ยิงไป ห้านัดหกนัดครับ
แล้วแล้วทำไมยิงเขาทำไมลูก
เขาเข้ามาบุกบ้านผมครับ
อืมแล้วไงอีก
ก็ผมนอนอยู่แล้วเขาไล่ตีรุ่นน้องผมมาครับ
อืม
แล้วรุ่นน้องผมวิ่งเข้ามาโวยวายผมก็เลยออกไปครับ
รุ่นน้องบอกว่าไงบ้าง
โดนเขาไล่ตีมาครับ
อ๋อแล้วเราพวกเราทำอะไรอยู่ตอนนั้น
ผมนอนอยู่ครับ
อ๋อแล้วไงต่อครับ
ผมก็เลย ออกไปครับ แล้วเขาก็ยิงคือเขามีมีดมีปืนเขาวิ่งกูเข้ามาครับแล้วก็ผมได้ยินเสียงปืนผมก็เลยหยิบปืนออกไปครับ
เขามาประมาณกี่คนครับ
ผมก็แต่เยอะครับเกินสิบกว่าคนครับมอไซค์ เกินสิบคันครับที่เห็น
เราก็เลยวิ่งเอาปืนออกไป
ใช่ครับ
แล้วยิงออกไปกี่นัด
ประมาณห้านัดหกนัดครับ
แล้วเอาปืนมาจากไหนอะครับ
ปืนซื้อมา จากออนไลน์ครับ
ซื้อมาเท่าไหร่ฮะ
ซื้อมาเก้าพันครับ
ขนาดไหนปืนขนาดอะไรครับ
เก้ามมครับ
ซื้อมาเท่าไหร่นะ
เก้าพันครับ
เป็นแบงก์กันหรือปืนไทยประดิษฐ์
เป็น มันเป็นปืน แบงก์กันแบบมันพังแล้วครับพี่ยิงไม่ค่อยดีครับ
แต่ยิงออกใช่ไหม
ใช่ครับไม่ค่อยยิงได้เฉยครับ